เก้า ปีสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สิบแปด วัดเขาเต่าหัวหิน นับย้อนหลังไป เก้า ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อันเป็นวันประถมนิเทศครั้งแรก คือวันที่พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร องค์ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ ได้เมตตาอนุญาตให้อาจารย์วุฒิกรสถานธรรมองค์อาจ ผู้ประสานงานการก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาหัวหิน ให้เปิดสาขาในอำเภอหัวหินและได้จัดปฐมนิเทศปฏิญาณตนมอบตัวเป็นศิษย์ขึ้น โดยให้เปิดประถมนิเทศหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ ยี่สิบสี่ อันเป็นรุ่นแรกของสาขา สิบแปด ซึ่งขณะนั้นได้ไปเปิดทำการเรียนการสอนอยู่ที่วัดเขาน้อยหัวหิน และต่อด้วยรุ่น ยี่สิบห้า เมื่อสอบเสร็จก็ย้ายมาอยู่วัดเขาเต่าหัวหิน เพราะสถานที่เดิมคับแคบ ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านพระครูธรรมานุจารี เจ้าอาวาสวัดเขาเต่า ให้ใช้สถานที่โรงทึมเป็นที่เรียนชั่วคราวและได้เมตตาสนับสนุนในทุกๆด้าน แม้ท่านเองก็มาเรียนเป็นนักศึกษาครูสมาธิด้วย และปัจจุบัน ท่านเป็นประธานที่ปรึกษาสถาบันพลังจิตตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่าหัวหิน โดยมีอาจารย์วุฒิกรสถานธรรมองค์อาจ เป็นผู้จัดการหรือผู้ดูแลสถาบัน ในการประถมนิเทศรุ่นที่ ยี่สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่วัดเขาเต่า สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ ยี่สิบ องค์ปัจจุบัน ในขณะทรงสมณะที่สมเด็จพระมหามุนีได้เมตตามาเป็นองค์ประธาน และได้กล่าวสัมโมทนียกถากับนักศึกษาครูสมาธิ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์ผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพนำคณะนริสาสมาธิมาเยี่ยมสาขา สิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านเจ้าคุณพระเนกัตขมมมุนี วัดราชายตนะบรรพตได้เมตตามาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์อาคารครูสมาธิเพื่อใช้เป็นที่ตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่าหัวหินถาวร วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เดินทางมาสาขา สิบแปด ให้โอวาทนักศึกษา และเยี่ยมชมการก่อสร้างอาคาร และมอบปัจจัยที่มีผู้ถวายท่านในวันนั้นร่วมงานการก่อสร้างอาคาร รุ่นที่ ยี่สิบแปด ได้ใช้อาคารเรียนชั้นล่างเป็นที่สอบเป็นครั้งแรกโดยตอนเรียนยังคงใช้โรงทึมอยู่ ขณะนั้นยังไม่มีหลังคาและชั้นสองก็ยังไม่เสร็จ โดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้ให้นโยบายกับอาจารย์วุฒิกรว่า ให้ทำชั้นล่างให้ใช้งานได้ก่อน จึงค่อยทำชั้นสองต่อไป รุ่นที่ ยี่สิบเก้า ได้ใช้อาคารทั้งปฐมนิเทศและสอบจนจบการเรียน วันอังคารที่ สิบสาม มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริธโร ได้เมตตาเดินทางมาเปิดอาคารครูสมาธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่าหัวหิน อย่างเป็นทางการ โดยมีคณะศิษยานุศิษย์ทั้งจากกรุงเทพและนักศึกษาชาวแคนาดาติดตามมา และคณะครูสมาธิหัวหินถวายการต้อนรับเป็นจำนวนมาก นับจากนั้นมา สถาบันพลังจิตตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่าหัวหิน ได้ทำการเปิดสอนหลักสูตรครูสมาธิมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นรุ่นที่ สี่สิบสอง นั่นคือ เก้า ปี ปีละ สอง รุ่น เป็นจำนวน สิบแปด รุ่น นักศึกษาครูสมาธิจบการศึกษาหลักสูตรครูสมาธิ ทั้งพระภิกษุ คุณแม่ชี และประชาชนรวมกว่า หกร้อย คน นอกจากนั้นยังได้ปฏิบัติตามนโยบายของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพ ด้วยการสอนหลักสูตรต่างๆ เช่น ชินศาสตร์สมาธิ ยุวศาสตร์สมาธิให้กับนักเรียนนักศึกษามากกว่า หนึ่งพัน คน อีกทั้งมีการอบรมหลักสูตรปุริสาสมาธิสำหรับผู้ที่จบครูสมาธิแล้ว ให้ได้มาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทุกวันอาทิตย์ และยังมีการอบรมชินศาสตร์สมาธิในคราววันเฉลิมพระชนมพรรษา หรือโอกาสต่างๆเสมอมา นอกจากนั้นยังได้มีการอบรมสมาธิให้กับชาวต่างชาติหลายครั้งด้วยกัน นับจำนวนได้กว่าร้อยคน ทั้งนี้ก็ยังมีชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยที่สนใจอยากจะทำสมาธิ โดยมีการเรียนการสอนเป็นภาคภาษาอังกฤษเต็มรูปแบบ จากความสำเร็จต่างๆที่ผ่านมา ก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ทั้งทางพี่น้องชาวเขาเต่าและนักศึกษาครูสมาธิรุ่นต่างๆ ที่จบการศึกษาแล้ว ได้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี อีกทั้งได้รับความเมตตาจากท่านพระครูธรรมนุจารี เจ้าอาวาสวัดเขาเต่า ประธานที่ปรึกษาสถาบันพลังจิตตานุภาพด้วยดีเสมอมา สาขา สิบแปด วัดเขาเต่าหัวหิน ยังได้มีส่วนช่วยขยายงานก่อตั้งสาขาต่างๆ ล่าสุดคือ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สองร้อยสิบห้า วัดเขาโบสถ์บางสะพาน ซึ่งเริ่มดำเนินการสอนรุ่นที่ สี่สิบสอง นี้ การทำงานทุกอย่างต้องมีอุปสรรคเสมอ ผู้ดูแลของเราได้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ มากับนักศึกษาทุกรุ่น และนักศึกษาครูสมาธิทุกท่านก็ได้เสียสละอย่างจริงจัง ทั้งแรงกาย แรงใจ แรงเงิน เวลา จึงทำให้เราเดินทางมาถึงวันนี้ได้ เก้า ปี กับครูสมาธิ สิบแปด รุ่น สถาบันพลังจิตตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่าหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์